แต่ผมแต่ผมชอบผมรู้สึกประทับใจช็อตนี้สุดเลยคนดูเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ผมรู้สึกประทับใจช็อตนี้สุดละ ช็อตที่ผมกับไปอะเล่นกันสองคน
แยกกัน
ประทับใจสุดละ ผมประทับใจช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ไหนวะ นี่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  นี่นี่ช็อตนี้นี่เด้อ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  เบ้ง ผมประทับใจช็อตนี้สุดละ ตอนที่ผมไปไปอะว่าเล่นกันแบบโคตรโหดโคตรโคตรแบบโคตรมา ปึ๊บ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 วิ่งมาปั๊บ นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ ผมต่อยหมัดหนึ่งปั๊บปั๊บไม่ได้ลำนะตัวไม่ได้ลำนะทีบครับอันเนี้ยอันนี้ตัวตัวไม่ได้ลำนะตัวทีบครับไม่ต่อยโดนด้วยใครเห็นในแข่งก็คือไม่ใช่ลำนะครับตัวถีบครับเมื่อกี้เนี้ยถีบรถ ไม่ได้ลำนะ นี่ครับแล้วก็ปั๊บถอยมาปุ๊บดึงมานี่ไอ้เหี้ย แอคจัดช็อตนี้ ช็อตนี้คือหวานหวานแล้วเนี่ยกรุบกรุบเลยนะอันนี้
ไม้ตายพี่ ไม้ตายไม้ตาย สละตายอีกหนึ่ง
ตาย
ตาย
อยู่แหลมไปอยู่แหลมไปอยู่แหลมตายมาสับเพิ่มมาสับเพิ่ม ตายไหมตาย
ตาย
ปืนล้ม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 เลี่ยนล้มเลี่ยนล้ม
ตาย
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวล้ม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 
ตาย
สวยสวย ล้มล้มล้ม
ทุบกูได้นะกูตาย
ตาย
สวยสวยตาย ปากล้มปากล้ม
ตาย
สวยระวังระวังไม้นะระวังไม้นะ
ตาย เฮีย
โอชามันโหดแบบปีศาจอะเอาง่ายอะ ลง setting มาแบบพร้อมอีโมแบบทะลุชี้ขวาด้วยรอบเนี้ย
อีโก้อีโก้ อีโก้ อีโก้
ปัญหาอะไรกับเพื่อนกูไอ้เป๋แล้วมึงอะมา
หือ เชี่ยโคตรเท่
พี่จะตี ดี เอ็ม เอส ตอนไหนครับไอบอลมันแบนผมครับ <laughs> มึงแค้นแน่ฮะมึงใช้กูเป็นเครื่องมือเหรอมึงเห็นกูเป็นเครื่องมือปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
หือ โคตรน่ากลัว นี่นะคุณดู ผมจะเล่าให้ฟังถ้าสมมติว่าผมไปอยู่กลางทะเลใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมเจอฉลามใช่ไหมอันนี้คือฉลามนะ นี่คือฉลาม นี่อันนี้คือฉลามนะ นี่นี่ มันอ้าปากอยู่ใช่ไหมมันอ้าปากอยู่ใช่ไหม อันนี้ฟันมัน เนี่ยผมเนี่ยอันนี้คือตามันใช่ถ้าผมเจอมันนะ ผมอันนี้คือตัวผมเว้ยอันนี้คือตัวผมถ้าผมเจอมันนะผมจะล็อกผมจะล็อกคอมันเว้ยผมจะพกมีดไปเล่มหนึ่งอะตรงเนี้ยตรงกระเป๋าอะผมจะเหน็บมีดไปเล่มหนึ่งผมจะจิ้มตามันก่อนเว้ยให้มันตาบอดให้มันมองไม่เห็นอะ เออ จริง ไอ้เหี้ยถ้าผมเจอมันนะแม่งตายก่อนเลยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยฉลามเนี่ยผมจะแทงตามันก่อนเลย อ่ะเรื่องจริงนะ ไอ้เหี้ยไปทะเลมันก็ต้องแบบต้องงี้แหละไอ้เหี้ย ผมจิ้มตาแม่งก่อนเลย
คุณดูนะเป็นเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตน่าจะเป็นของทหารเนี่ย ของราชการเนี่ยของของทหารเนี่ย ปรากฏเครื่องบินเจ็ตกำลังไล่ล่า ยู เอฟ โอ แล้วปรากฏ ยู เอฟ โอ เนี่ยพุ่งลง
ลงไปในน้ำเลย
ลงในทะเลอย่าง
ไม่ไม่อันนี้ไม่โดนยิง
ไม่ได้โดนยิง
ไม่โดนยิงหลบหลบ
หลบลงน้ำไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามา
เอาเรื่องจริงอารมณ์ถามคนดูนะเขาบอกว่าผมทำผมผมทำร้ายสัตว์ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าระหว่างมันกินผมเนี่ย กับมันตาบอดอ่ะแล้วมันมีชีวิตอยู่ต่อเนี่ยคนดูเลือกอะไร โอ้ ขอให้เจริญเจริญนะไอ้เหี้ยไม่เคยรักกันเลยเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงแล้วกันไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาแล้วกัน ขอให้เจริญเจริญเด้อ ขอให้ทำอะไรก็แบบเจริญเจริญ เข้าห้องน้ำแป๊บ เซ็งว่ะ ไม่เคยเลย ไม่เคยที่แบบจะมีความรักให้กันแบบเยื่อใยไม่เคยมีให้เลยกันสักนิดนึง ไม่เคยมีเลยนะ มีแบบจะซ้ำกันจะกระทืบกันอย่างเดียวงงเหมือนกันว่ะ ถ้าวันไหนผมบอกข่าวก็อย่าลืมไปดูกันเด้อ
ลูกหลานเมจิอ่ะมันต่อยโหดแล้วเว้ยแม้ว่าคุณปู่เองอ่ะคืออาเธอร์วิเทอร์เฟล
บวกกันแล้วตรงนี้ไฟกันแล้วเลยทีอาร์ได้ตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าได้เปรียบกว่าเห็นเห็นได้เปรียบกว่าเห็นต้องรอลุ้นแล้วฮะ ตรงนี้คือฟิลแล้ววิงเก็บไปอย่างดีไปตายแล้วและยังไงเวทตีวิงเอาแล้วตรงนี้เวทตีโชคเอาไอ้เหี้ยเวทตีโชคพวกกันเองนี่หว่าสัตว์เวทตีสไปมาดีตีโคกกะลาเก็บชิโลเวทเก็บคอบบ้าและดีอาร์ตายเยอะแล้วตรงนี้แล้วเวทเก็บเจ้ากล้วย ไม่ถ่ายเวทนะ เฮ้ย ไม่จับเวทจริงนี่ คนค้าไม่จับจับใครคนวิ่งมาทำอะไรเนี่ยและชิโร่เก็บชีสเซอร์เก็บกะลาเซอร์เก็บอาตู้เปลี่ยนเป็นเซอร์ก็ได้ ถ้าไม่จับเวทเปลี่ยนเซอร์ก็ได้เปลี่ยนเนิร์ดถามจริงเออ เอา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 ลูกเอาไม่จับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูจากกล้องคนอื่นเอาก็ได้
มีอีกอย่างคือเธอต้องเอาฟันเหลืองๆกัดมันก่อน
ไม่เป็นไร
โอ้โห
เออไม่เห็นเวทเลยอ่ะไม่ให้ดูเลยอ่ะ
โอเค
ปั่นแล้วเนิร์ดเฟิร์สเนิร์ดปะอุ้ยเซิร์ฟปะอุ้ยเซิร์ฟเก็บจีนเนิร์ดเก็บโค้งมาดีเก็บคอปบ้ามาดีเก็บวินมาดีไม่ดูไม่เป็นไรมึงจับกิโลอีกแล้วเอ้ย เอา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 ลูกเอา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 เป็นเวทสิบเก้าคิวเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบ้าจัด
มึงไม่จับนี่ไงเห็นไหมถ้าไม่จับเนี่ยมันไม่เห็นนะสิบเก้าคิว
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้ดู
เออสิบเก้าตายสอง